ครับก็สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับครูประเทืองกลางรำนะครับ ครูกศน.ตำบลปฏิบัติหน้าที่หัวหน้ากศน.ตำบลสูงเนินนะครับ ครับก็คลิปนี้เราก็มาเรียนรู้กันต่อในเรื่องของการปกครองส่วนท้องถิ่น มาด้วยหัวข้อสอบต.สภาอบต.วาระการดำรงตำแหน่งและอำนาจหน้าที่ ของนายกอบต.ครับ ครับเราก็ไปเรียนรู้กันเลยนะครับ ครับสภาอบต.และจำนวนอบต.นะครับ สภาอบต.หรือสภาองค์การบริหารส่วนตำบลประกอบด้วย สมาชิกที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน ในเขตเลือกตั้ง นะครับก็คือหมู่บ้านละ1คนนะครับหากอบต.ใดมีเขตเลือกตั้งหมู่บ้านไม่ถึง6เขตเลือกตั้งหรือ6หมู่บ้านนะครับก็ให้สภาอบต.นั้นประกอบด้วยสมาชิกจำนวน6คน โดยนะครับถ้ามี1เขตเลือกตั้งก็ให้มีสอบต.6 คนนะครับหรือ1หมู่บ้านนั่นเองนะครับ ถ้ามี2เขตเลือกตั้งก็ให้มีสอบต.ได้เขตเลือกตั้งละ3คนนะครับ แต่ถ้ามี3เขตเลือกตั้ง ก็ให้มีสอบต.ได้เขตละ เลือกตั้งละ2คนนะครับก็รวมเป็น6คนเช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้ามี4เขตเลือกตั้งนะครับก็ให้มีสอบต.ได้เขตเลือกตั้ง หมู่บ้านละ1คนก่อนนะครับแล้วให้เพิ่มนะครับเขตเลือกตั้งที่มีจำนวนราษฎรมากที่สุด2เขต เลือกตั้ง ไปอีก เขตละ1คนนะครับก็จะรวมเป็น6คนนะครับแต่ถ้ามี5เขตเลือกตั้งนะครับก็ให้สอบต.ได้ มีเขตเลือกตั้งละ1คนก่อนและเพิ่มให้เขตเลือกตั้งที่มีจำนวนราษฎร ที่มากที่สุดอีก1คนนะครับในหมู่บ้านนั้นก็จะเป็น6คนเช่นเดียวกัน ฉะนั้นสรุปก็คือนะครับในหนึ่งอบต.เนี่ยนะครับต้องมีสมาชิกไม่ต่ำกว่า6คนนะครับ แต่ในการกำกับดูแลนั้นก็ยังเป็นของ นายอำเภอที่มีอำนาจกำกับดูแล ในการปฏิบัติหน้าที่ของอบต.ให้เป็นไปตาม กฎหมายและระเบียบข้อบังคับของทางราชการเช่นเดิมนะครับ เรามาดูนะครับเมื่อ เราได้มาของสภาอบต.และได้จำนวนสสมาด้วยจำนวนสอบต.แล้วนะครับก็มาดูว่าวาระการดำรงตำแหน่งนั้นเป็นอย่างไรนะครับ เรามาดูสำหรับนายกอบต.นะครับก็มีวาระ อยู่ในตำแหน่งคราวละ4ปีนั่นเองนะครับนับแต่วันเลือกตั้ง แต่จะดำรงตำแหน่งติดต่อกัน2วาระนั้นไม่ได้นะครับในกรณีดำรงตำแหน่งไม่ครบ4ปี ก็ถือว่าให้เป็น1วาระเช่นเดิมนะครับและเมื่อได้ดำรงตำแหน่ง2วาระติดต่อกันแล้วจะดำรงตำแหน่งได้อีกเมื่อพ้นระยะเวลา4ปี นับแต่วันพ้นตำแหน่งนะครับนั่นหมายความว่า เมื่อท่านดำรงตำแหน่งนะครับ2วาระแล้ว ท่านต้องเว้นว่างไป4ปีไม่ว่าจะกรณีใดก็แล้วแต่นะครับสอบต.นะครับที่มาของสอบต.ก็คือนะครับ อายุของสภาองค์การบริหารส่วนตำบล ก็มีคราวละ4ปีนะครับนับตั้งแต่วันเลือกตั้งนะครับ มาดูอำนาจหน้าที่นะครับ ของ นายกอบต.นะครับนายกอบต.ก็มี อำนาจหน้าที่ในการกำหนดนโยบาย ให้ไม่ขัดต่อกฎหมายและรับผิดชอบในการบริหารราชการอบต.ให้เป็นไปตามกฎหมายนะครับ นโยบายแผนพัฒนาอบต.หรือข้อบัญญัติ ข้อบังคับของทางราชการและปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่กฎหมายกำหนด โดยมีปลัดอบต.นะครับเป็นผู้บังคับบัญชาพนักงานส่วนตำบลและลูกจ้างอบต.รองนายกอบต.และ รับผิดชอบ ควบคุมดูแล ราชการประจำ ของอบต.ให้เป็นไปตามนโยบายและมีอำนาจหน้าที่อื่น ตามกฎหมายบัญญัติหรือตามที่นายกอบต.มอบหมายนะครับนั่นหมายความว่าข้าราชการประจำที่มีอำนาจสูงสุดในอบต.ก็คือปลัดอบต.ที่มีหน้าที่ดูแลนะครับพนักงานต่างๆนะครับให้ทำหน้าที่เป็นไปตาม ระเบียบกฎหมายนะครับอันนี้ก็คือ ในเรื่องของสภาอบต.และจำนวนสอบต.ตลอดจนวาระการดำรงตำแหน่งการกำกับดูแลต่างๆที่เราควรที่จะรู้ไว้นะครับ ก็ เราก็เป็นได้รับทราบไปแล้วนะครับก็คลิปหน้า เราก็จะมาเรียนรู้กันต่อนะครับในหัวข้อนะครับคุณสมบัติผู้ที่มีสิทธิ์นะครับเตรียมในการเตรียมความพร้อมของผู้มีสิทธิ์ในการ มาใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งตัวแทนของเรานะครับก็คลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ขอบคุณครับสวัสดี